สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งคนดูนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ สวัสดีสองคนดูนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์มาสองวันแล้วทุกคน ไม่ใช่ ไม่ได้ไลฟ์มาเกือบจะสองวันแล้วนะคะ ขออนุญาตเอากล้องลงก่อน มา สวัสดีจ้า สวัสดีห้าท่านดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไลฟ์จากประเทศสโลวาเกียค่ะทุกคน ไม่ได้ทำอะไรมากนะวันนี้ กินไข่เจียว ไข่เจียวซูกินีทุกคน ไข่เจียวซูกินี แล้วก็น้ำพริกนะคะ พริกป่นกับน้ำปลา กับข้าวสวยร้อนๆจ้า มาเด้อทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ท้องฟ้าอึมครึมทุกคนวันนี้ อึมครึมอึมครึม อึมครึมเหมือนเดิม แต่บรรยากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ ยังหนาวอยู่ ซูกินี ผู้ชายไปซื้อมาเมื่อวาน กะว่าจะทอดให้มันได้สวยๆ แผ่นใหญ่ๆ แผ่นโตๆ เหมือนบ้าน เหมือนคนอื่นเขานะ <laughs> ว่าเละเทะไปหมด อันนี้จะเป็นซูกินีนะคะทุกคน ซูกินีก็จะเป็น อ่า บวบไทย อ่า เป็นเหมือนบวบไทยนะคะ แต่ว่าบ้านเรามันจะอร่อย เออ ไม่ใช่ เป็น เป็นเหมือนบวบไทย แต่ว่าส่วนตัวแล้วว่าซูกินีของเขามันจะอร่อยกว่า อืมเอาไปแกงกับเห็ดก็อร่อยนะ ซูกินีกินกับอะไรก็อร่อยทุกคน เอามาทำเจียวไข่ก็อร่อย อืม <coughs> สิบเก้าคนดูสวัสดีจ้า เข้ามาแล้ว แวะมาทักทายกันได้เด้อทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เปิดช่องใหม่ค่ะทุกคน เปิดช่องใหม่มาได้ เกือบปีแล้ว อุ๊ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ ว้าว สวยจังเลยค่ะ <coughs> อู้เป็ดขนาด วันนี้น่าจะวันที่ยี่สิบสี่เนาะทุกคนว่าไหม ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าไม่แน่ใจ ถ้ายี่สิบห้าก็คือเราเปิดช่องได้ประมาณหนึ่ง หนึ่งปีแล้วนะคะ ปีหนึ่งที่ทำ ที่เริ่มทำคลิปวิดีโอ <laughs> ปีหนึ่งแล้วทุกคน แต่ก็ยังเป็นช่องใหม่เสมอนะคะ คุณโกโก้สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันเด้อ ภาษาอะไรอ่ะ <coughs> ภาษาลาวเหรอ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แวะมาทักทาย กินข้าวด้วยกันได้นะทุกคนนะ <coughs> ไข่เจียวซูกินี ร้อนๆ ข้าวเช้า กินข้าวเช้าตอนสิบโมงวันนี้กินข้าวเช้าเร็วหน่อย เมื่อคืน <coughs> เมื่อคืนกินข้าวแต่ว่ากิน กินไม่เยอะทุกคน พอเช้ามามันก็เลยหิวมากนะคะ ก็เลยเอาเอากับข้าวแบบง่ายๆ เป๊ะๆง่ายๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ปกติจะกินข้าวเช้าตอนประมาณ เอ่อ เที่ยงทุกคน ประมาณเที่ยงบ่ายๆของที่นี่นะคะ ที่นี่มันจะห่างจาก อืม ที่ไทยประมาณหกชั่วโมงเด้อ ห่างจากไทยประมาณหกชั่วโมง ที่นี่กำลังสิบโมงใช่ไหม สิบโมงที่นู่นก็ประมาณ สี่โมงเย็นเหรอ ใช่ไหมคะ สี่โมงเย็น อืม ไข่ไก่สองฟอง ไข่ไก่ก็ไม่ได้ซื้อทุกคนนะ ไข่ไก่ก็เอามาจาก มาจากเล้านะคะ ที่บ้านเลี้ยงไก่ไข่ด้วย อืม เลี้ยงไก่ไข่ ไม่ได้ซื้อ ว่าจะว่าไม่ได้ซื้อก็ไม่ใช่หรอก ซื้ออยู่นะคะทุกคน แต่ว่านานๆจะซื้อที ถ้าเกิดว่าไป ไปห้างไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไปซูเปอร์นะ <coughs> ไข่มันลดราคา ย่าก็จะซื้อมาเก็บไว้นะคะ อืม นั่นแหละ ส่วนมากก็จะเป็นไข่จาก ไข่จากเล้าที่เราแบบว่า ที่เราเลี้ยงไว้นะคะ อืม มีหลายตัว ไก่ไข่มีหลายตัวเกือบ เกือบร้อยตัวได้ทุกคน อืม หกสิบเจ็ดสิบได้มั้ง ไก่บ้านเขา มีตัวใหญ่ๆ ไก่ตัวใหญ่มากทุกคน สมกับเป็นไก่ฝรั่งนะ ตัวใหญ่จริง ไก่ไข่บ้านเขา เปลี่ยนเวลาไลฟ์ทุกคน <coughs> ปกติจะไลฟ์ช่วงเวลาประมาณกี่โมงนะ อ่า บ่ายโมง บ่ายโมงของที่นี่นะคะ ช่วงบ่ายโมงแล้วก็ช่วง ช่วงเย็นๆประมาณห้าหกโมงเย็นของที่นี่แหละ อืม ไม่ได้ไลฟ์มาเกือบสองวันนะคะ <laughs> วันนี้รู้สึกอยากไลฟ์ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยเด้อทุกคนจ๋า
Na co kupować tą kasę? Na co? A wam starsi, nie wiem, tak. Chodźmy wam. Bo jest na kontrę siedzi. Do kuta. Rozumiała? Włożyłem dobra, ale po nie znam co. Nie śmiesz się, nie śmiesz się. Tam idź do kuta. Co to dało? Balkon? No, co to?
สวัสดีจ้า สวัสดีคนดูทั้งเจ็ดคนนะคะ มาเด้อกินข้าว ข้าวไข่เจียวกับซูกินีทุกคน ข้าวไข่เจียวซูกินีจ้า หาเพื่อนกินข้าวหาเพื่อนคุยนะคะ ทุกคนลงมาทักทายกันได้นะ <coughs> ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อ <coughs> กินข้าวหาเพื่อนคุย ไม่มีใครลงมาคุยกับเราเลยใช่ไหม อยู่ด้วยกันไปนานๆนะทุกคนนะ อยู่ด้วยกันจนไปจบไลฟ์นะเนี่ย อย่าออกไปไหนนะ หาเรื่องคุยก่อน นึกไม่ออกว่าจะคุยเรื่องอะไรดี <chuckles> เออ <coughs> นึกไม่ออกว่าจะคุยเรื่องอะไรดีทุกคน มันมีแต่ข่าวที่เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ใน TikTok อะนะ ในตอตอเนาะ อืม ข่าวนั่นข่าวนู่นเยอะดี เต็มไปหมดนะคะ <chuckles> ถ้าเรื่อง ถ้าเรื่อง ถ้าเรื่องสังคมเนี่ย เรื่องสังคม เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคุณนะ เออ ก็พูดได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องตัวเองนี่คือไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไร ไม่มีอะไรพูดอะ มันหมดแล้วนะคะทุกคน ยังนึกไม่ออก นอกจากเรื่องพูด เอ่อ กิจวัตรประจำวันบ่ แม่นบ่ กิจวัตรประจำวัน อืม ตื่นมาใช่ไหม ตื่นมาทุกคนก็ ตื่นนู่นแหละ ตื่น แปดเก้า โมงนะคะ ส่วนมากจะตื่น แปดเก้า โมง ตื่นพร้อมลูกสาว อืม ตื่นมาก็ต้องพาลูกสาวเล่นก่อนนะคะ พาลูกสาวเล่นก่อน พาลูกสาวเล่นปุ๊บก็ค่อยมาทำกับข้าว อืม ทำกับข้าวให้ลูกสาว นั่งป้อนลูกสาว นั่งดูนางกินข้าวนะคะ พอเสร็จแล้วก็ถึงมาค่อย ถึงค่อยมาทำกับข้าวกิน อืม ก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคน งานบ้านก็ทำกระจ๊อกกระแจ๊กไป ทำกระจ๊อกทำกระแจ๊กไปนะคะ งานบ้าน แล้วก็ เรียกว่าอะไรนะ อืม อยากทำตอนไหนก็ทำ อยากหยิบจับทำอะไรก็ทำนะคะ อยู่นี่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้กดดันนะ ไม่ได้กดดัน อืม อยากถูพื้นตอนไหนก็ถู อยากกวาดตอนไหนก็กวาดนะคะ ช่วยๆกัน แม่ย่ากับสะใภ้ก็คือจะช่วยๆกันนะคะ ไม่มีแบบว่า ต้องรอให้สะใภ้ทำอย่างเดียวไม่มีนะคะ อืม ไม่มี ตื่นกี่โมงก็ ไม่ใช่ปัญหา ตื่น แปดโมง เก้าโมง ก็คือกำลังโอเคนะทุกคน อืม ถ้าจะเป็น สิบโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยงก็ไม่ไหวนะคะ ลูกต้องกินข้าว ส่วนมากก็จะตื่นนี่แหละ เวลานี้ประมาณ แปดโมง เก้าโมง ปกตินะคะ อืม ถ้าว่างก็ ถ้าเสื้อผ้าเยอะเอาเสื้อผ้ามาซัก ซักเสร็จก็ อะไรนะ รอพับผ้า อืม พับผ้าไปเลี้ยงลูกไป ชีวิตก็จะวนๆอยู่แบบนี้แหละทุกคนนะคะ แล้วก็จะวน วนหาของกินอยู่ในครัว อยู่แบบนี้แหละ อืม ออกไปข้างนอกไหม บางทีเจ็ดวันก็ไม่ได้ออกข้างนอกเลยนะคะทุกคน เจ็ดวันก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย บางทีก็ เจ็ดวันออกไปข้างนอกประมาณสองครั้ง ออกไปนี่แหละทุกคนออกไป ออกไปเดินสูดอากาศ พาลูกไป ไปเล่น เอ่อ ไปเล่นสนามเด็กเล่นประมาณนี้นะคะ ก็ แบบนี้แหละประมาณนี้ แล้วก็ออกไปเล่นอยู่ อยู่ที่บริเวณรอบบ้านนะคะ อืม ไม่ ไม่ <chuckles> ถ้าถามว่า อั๊วอยู่ได้ยังไงเจ็ดวันใช่ไหม ไม่อึดอัดเหรอ เฉยๆอะทุกคน เฉยๆอยู่ เพราะว่า เอ่อ เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะ โลกส่วนตัวก็สูงอยู่อะทุกคน โลก โลกส่วนตัวก็สูงอยู่ เอ่อ ยามอยาก ยาม ยามที่อยากออกข้างนอกก็อยากออก ยามที่ไม่อยากออกก็คืออยู่ อยู่ไปอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ ก็อยู่ในห้อง อยู่ในบ้านนี่แหละ เล่นกับลูกในบ้าน แล้วก็ ในบ้านมันก็ไม่ได้น่าเบื่อ เพราะมันมีโทรศัพท์ทุกคน มีโทรศัพท์ไว้ใช้ เออ ดูโซเชียล หาของกิน วนอยู่แบบนั้นแหละทุกคน อืม จนเย็นแล้วก็นอนนะคะ ประมาณนั้นแหละ เจ็ดวันบางทีก็ไม่ได้ออกไปจากบ้านเลยนะทุกคน งงไหม อืม อยู่ได้ไงก่อน เดี๋ยวอีกสิบนาทีก็จะลงแล้วนะคะ ไปดูลูกสาวก่อน <coughs> ลูกสาวไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะทุกคน สี่สิบนาทีก็จะลงละ